วัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ArrRedDevil นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือเพื่อนๆพี่ๆจังหวัดน่านครับอ่าตอนนี้เราอยู่บ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้เราจะมาทานกาแฟกันเพื่อนๆพี่ๆเป็นคาเฟ่ชิคชิคชิลชิลนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาว ถ้ามาบ่อเกลือต้องมาร้านนี้เพื่อนๆพี่ๆหลงเขาคาเฟ่ครับเพื่อนๆพี่ๆหลงเขาคาเฟ่ครับ ร้านกาแฟสุดเท่สุดชิลของวัยรุ่นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ ถ้ามาที่อำเภอบ่อเกลือต้องมาร้านนี้นะเพื่อนๆพี่ๆอ่าหลงเขาคาเฟ่ครับเขามีเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นมากมายนะครับ มีกาแฟกาแฟมีชา มีเบเกอรี่ มีขนมคงขนมเค้กสารพัดมากมายเลยเพื่อนๆพี่ๆ อร่อยทุกอย่างนะครับ ร้านนี้อร่อยทุกอย่างนะครับ อ่ากาแฟดี อร่อยทุกอย่างเบเกอรี่ดี น่ากินมากๆ แล้วบรรยากาศร้านก็สวยงามมากหลักล้านนะเพื่อนๆพี่ๆ บรรยากาศหลักล้านนะครับ หลงเขาคาเฟ่นะครับ อ่า นี่เป็นเคาน์เตอร์ของหลงเขาคาเฟ่นะเพื่อนๆพี่ๆ อ่า ร้านชิลๆครับสบายๆของหนุ่มสาวนะครับ ใครมาบ่อเกลือต้องมาร้านนี้เพื่อนๆพี่ๆ เป็นร้านกาแฟท่ามกลางขุนเขาลำธารแมกไม้ สวยงามมากๆ มีเต็นท์มีกางเต็นท์ด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆ มีพื้นที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ อ่า นี่เราเดินลงมาณริมลำธารเพื่อนๆพี่ๆ ริมลำธารครับ อ่า ดูลำธารน้ำใสไหลเย็น แต่ตัวปลาไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห บรรยากาศหลักล้านจริงๆ ดื่มกาแฟท่ามกลางขุนเขาและลำธารนะครับ อ่า เย็นมากๆเพื่อนๆพี่ๆ อากาศสบายนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆเลย หลงเขาคาเฟ่เขาจะมีเก้าองเก้าอี้มีโต๊ะ ตั้งอยู่ตามริมลำธารนะครับ ให้เราได้ถ่ายลงถ่ายรูปดื่มกาแฟ กันอย่างชิลๆเลยเพื่อนๆพี่ๆ บรรยากาศหลักล้านนี่เขามีโต๊ะมีเต๊ะไว้ให้นั่งนะครับ ริมลำธารนะ อากาศก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะเพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่ามันติดลำธารนะครับ ที่นี่ปกติบ่อเกลือสปันเนี่ย อากาศเขาจะดีอยู่แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆ อากาศจะเย็นๆเกือบทั้งปีนะครับ อากาศจะเย็นๆเกือบทั้งปีนะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ฟินจริงๆครับ ฟินจริงๆครับ ดูบรรยากาศก่อน โอ้ย ดื่มด่ำกาฟงกาแฟท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ริมลำธารสายน้ำขุนเขาเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห บรรยากาศฟินมากๆครับ บรรยากาศฟินมากๆ ร้านก็พื้นที่กว้างขวางนะครับ สบายๆนะเพื่อนๆพี่ๆร้านก็พื้นที่กว้างขวางสบายๆนี่ ลำธารเป็นลำธารน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นลำธารน้ำธรรมชาตินะเพื่อนๆพี่ๆ ไหลลงมาจากภูเขานะครับ เพื่อนๆพี่ๆไหลลงมาจากภูเขานะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับบรรยากาศ หลงเขาคาเฟ่มีลำธาร มีต้นไม้ เขียวขจี โอ้โหบรรยากาศเพื่อนๆพี่ๆฟินจริงๆเครื่องดื่มก็ดีเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นมีหมดเบเกอรี่เบเกอรี่ขนมเค้กมีหมดนะเพื่อนๆพี่ๆหลงเขาคาเฟ่นะครับหลงเขาคาเฟ่นะครับเพื่อนๆพี่ๆอ่ะฝากด้วยฝากด้วย ถ้ามีโอกาสได้มาบ่อเกลือนะครับบ่อเกลือสปันบ่อเกลือนะครับจังหวัดน่านนะต้องมาร้านนี้ให้ได้นะเพื่อนๆพี่ๆหลงเขาคาเฟ่ครับเอาฝากไว้ด้วยเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ